สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้าๆที่รักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ ลุงใหญ่ก็ได้มาออกหมายของส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้ก็จะมาลงจุดที่ จะเป็นประตูสีนะครับผม นี่ครับผม อยู่ฝั่งตะวันตกแล้วครับผมเบ็ดที่ใช้วันนี้ก็ จะเป็น9 ฟุตนะครับผม9 ฟุตทั้ง4คันนะครับผม วันนี้จะลงตะกร้อหน้าดิน3คันแล้วก็จะตีสวายสักคันหนึ่ง ลองดูเผื่อฟุกนะครับผม ตะกร้อหน้าดินที่ใช้ตาเบ็ดก็จะเป็นเบอร์3กับเบอร์4นะครับผม ดูนะครับผมเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ สูตร2เหยื่อเก่าครับผมเหยื่อที่เหลือครับผม แล้วก็นี่ก็ จะเป็น ดอกจำปี ฟาร์มเฮาส์นะครับผม ลุ้นกันนะครับผม วันนี้แต้มแรกมาแล้วครับผม อันนี้ครับผม ได้ครับผม นินครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ย้ายมาคลองสีครับผมเป็นคลองเล็กครับผม คลองใหญ่ไม่ไหวปักตบลอยเยอะ ตบกวน ผมมันครับผม ผม ตอนนี้ไซส์งามๆเลยครับ ได้ครับก็ได้ ไซส์กำลังทอดครับผม ไซส์ทอดครับผม ไซส์ทอด ครับผม <laughs> ไม่ได้เปิดกล้องครับ <laughs> ปลานิลไซส์งามๆครับผม เดี๋ยวตะเพียนเล็กไว้ตัวหนึ่ง นิลเล็กครับผม ตัวเล็ก เอาเปล่า ไปงามๆเลยครับผม สวยงามเลยครับผม ลากครับผม มา ไปงามๆครับ โอ้วัดไม่ติดเลย <laughs> แย่เลย สายใหญ่เลยครับผม มัน โอ้ยติด ครับผมนางฟ้ามาแล้วครับผมนางฟ้าน้อยครับผม <laughs> ยังไงเนี่ย ไหนเนี่ย หลุดไปยัง โอ้ติดขยะอีกแล้ว โอ้ขาหลุดยังยังเลย ได้ทั้งปลาได้ทั้งขยะเลยนี่ เอาละครับผมไปงามๆครับผมไปทอด <laughs> สวยงามครับผมสวยงาม ไปแล้วละมั้ง โอ้ยอย่างเงี้ย พลาดแล้ว โอ้ลากปื้อปัก โอ้ยพลาดเลย ลากไปลากไป ตายยันละ ไปงามๆเลยครับผม ไหนอีก เอาละครับผม โอ้เข้าดีปลาวันนี้เข้าดีครับผม กินกระจายเลย สวัสดีครับผม ตอนนี้เวลาก็บ่าย 2 โมงแล้วครับผม อีกสักพักก็จะกลับแล้วครับผม วันนี้ มาออกหมายสองหมายนะครับผม ตอนเช้า9 โมงไปลงที่คลองใหญ่นะครับผม คลองส่งน้ำนะครับ 4 โมงเลยย้ายมาคลองเล็กครับ เมื่อเช้าคลองใหญ่ ผักตบ ลอยเยอะ ไม่ไหวก็เลยย้ายมาที่คลองเล็ก จะเป็นคลองสีนะครับผม ปลาก็เข้าดีนะครับผมวันนี้คลองเล็กก็ ปลาเข้าดีเที่ยงถึงบ่าย 2ก็พอได้ตัวครับผม แต่ปลาก็ไซส์กำลังงามครับผมไซส์ทอดครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมที่มา ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามช่องลุงใหญ่ครับผม ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุกๆคนนะครับผม ก็คอยติดตาม ลุงใหญ่ด้วยนะครับผมว่าจะออกหมายที่ไหนนะครับผม ขอบคุณมากครับผม นี่ก็ลุงใหญ่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงเย็นนะครับผม วันนี้ปลาก็หมานครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ วันนี้ก็ได้นะครับผม วันนี้ถือว่าหมานนะครับผมปลาก็ไซส์งามๆก็มี หลายตัวอยู่ครับผม ยังไงก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แล้วก็ติดตาม ลุงใหญ่ด้วยนะครับผม นี่ก็ คลองเล็กนะครับผมเนี่ยปลาคลองเล็กคลองสี่ครับผม ถือว่ากินดีครับผมวันนี้ปลาก็ ดีด้วย หมานครับผมวันนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่มาติดตามรับชมช่องใหญ่ครับผม